สวัสดีครับสวนบ้านน้อย J Five Farm ครับผม คลิปนี้จะพามาดูการปลูก มะเดื่อฝรั่งลงเข่งนะครับ อันนี้คือผลงาน ที่ปลูกลงเข่งนะครับก็คือเอากิ่งตอนแล้วก็มาปลูกลงเข่ง เข่งก็สีดำก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นสายพันธุ์ คุโรมิสึนะครับ นะฮะก็ค่อนข้าง สมบูรณ์ ดีนะครับ นะ รูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับผม ทีนี้มาดูการวิธีการทำของ อผมนะครับซึ่งตัวเข่งเนี่ยก็จะซื้อมา มันเขียนว่าเป็นเบอร์หกนะครับขนาดสามสิบคูณสามสิบหก ผมก็ไม่แน่ใจเรื่องเบอร์นะครับก็ ก็ก็ลองไปซื้อหาดูผมซื้อมาโหลหนึ่ง สองร้อยนะครับประมาณนี้นะครับผม โหลหนึ่งสองร้อย สองร้อยบาทนะครับ ก็ ก็เบื้องต้นนะครับผมก็จะเอาตัว ลังไข่นะครับลังไข่เพราะว่าที่บ้านขาย ของชำนะครับก็จะซื้อไข่มาเพื่อจำหน่ายนะครับแล้วทีนี้ไอ้ที่เป็นลังกระดาษอย่างเงี้ยครับก็มันก็เหลือนะครับเออ พอเหลือเสร็จปุ๊บผมก็มองว่ามันมันสามารถเป็น เป็นปุ๋ยเป็นอ่าพอย่อยสลายเป็น ธาตุอาหารให้พืชได้นะครับก็เอามาลองแล้วก็เอาฟาง ลองประมาณนี้นะครับ นะฮะไม่ใช่ ทำรังไก่ไข่นะครับก็คือจะปลูกมะเดื่อฝรั่งนะครับในเข่งนะครับที่เหลือก็จะเอาตัว มะพร้าวสับนะครับลงก่อนลง ใส่ไปตรง แผงไข่นะครับแล้วก็เอาดินที่ผสมนะครับดินที่ผมผสมเองก็คือจะมีสัดส่วนการผสมก็คือ ตัวมะพร้าวสับ แกบดิบแกบดำปุ๋ยคอก แล้วก็ดินนะครับอย่างละส่วนเท่าๆกันนะครับโดยประมาณนะครับก็ผสมเสร็จก็กองไว้อยู่ตรงกลางแจ้งนี้ครับฝนตกอะไรชะเชอะก็ ช่างมันนะครับปล่อยประมาณนี้นะครับทีเหลือก็เอามาใส่ในเข่งที่เราจะปลูก มะเดื่อฝรั่งนะครับ นะฮะ พอหลังจากนั้นนะครับก็ เราได้กิ่งตอนมานะครับผมอันนี้คือไปตัดอยู่ในสวนนะครับเพราะว่า ผมตอนไว้ค่อนข้างเยอะอยู่แต่อันนี้กิ่งตอนอันเนี้ย มันมีรากน้อยนะครับตอนนานแล้วล่ะแต่คือรากมันน้อยมีเส้นสองเส้นนะครับแต่คือก็เลยจะเอามาอนุบาลลงเข่งนะครับ สำหรับผมผมมองว่าถ้ามีรากยังไงก็รอดนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการตัด กิ่งถ้ามีผลก็ตัดผลออกนะครับ กิ่งมะเดื่อฝรั่งจะเป็นไม้ค่อนข้างอ่อนนะครับก็ ตอนที่ยังมันมันยังไม่แก่เราสามารถดัดให้มันตรงได้นะครับ นะ แล้วก็แกะตุ้มตอนนะครับ แกะตุ้มตอนออกเลย นะครับผม เนี่ยเห็นเส้นเดียวเองนะครับผมก็ ก็ใส่เข้าไปเลยครับก็ดินกลบนะครับ ดินที่ใส่เมื่อกี้แหละครับกลบ กลบให้มันแน่นประมาณหนึ่งนะครับแน่นประมาณหนึ่งแล้วทีนี้ของผมมันจะมีตัว ขี้หมูอัดเม็ดนะครับก็จะโรยบางๆนะครับเพื่อล่อรากหน่อย นะครับหลังจากนั้นก็กลบด้วยตัว ดิน ที่เราใส่นั่นแหละครับ นะก็พยายามจัดทรงจัดให้มันดูสวยดูงามหน่อยนะครับ นะ ก็จะประมาณนี้ นะครับ อันนี้ ผมจะทำเอาไว้ เอาไว้ยกด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เอาไว้ มัด กิ่งตอนด้วยไม่ให้รากมันโยกนะครับก็คือก็ทำการมัด พี วี ซี นะครับ จะใช้เป็น ไม้ไผ่ก็ได้นะครับบังเอิญว่าผมมีเศษเศษ พี วี ซี ผมก็ใช้ เศษเศษ พี วี ซี แล้วครับก็ตัด ประมาณหนึ่งก็เอามัดใส่หูสองข้างนะครับของเข่งแล้วก็คลุมด้วยฟาง นะครับ นะฮะ มัดเพื่ออะไรก็ อย่างที่บอกนะครับก็คือเราต้องมัดตัว กิ่งตอนที่เราชำลงไปเนี่ยกับ ตัว พี วี ซี หรือ ไม้ไผ่ที่เราสอดเข้าไปนะครับเพื่อไม่ให้ กิ่งตอนเขาโยกนะครับรากเขาจะได้เดินดีจะได้ไม่ต้องไม่สะดุดนะครับ ก็ ที่เหลือก็ ทำการ แปะป้ายไว้นะครับกันลืมนะครับว่าเป็นสายพันธุ์อะไรอันนี้คือสายพันธุ์ปีเตอร์ฮันนี่ นะครับผม เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะ เอามาวางไว้ กลางแจ้งเลยนะครับเพราะว่าผมตัดใบออกทั้งหมดแล้วนะครับ นะฮะ ก็ เอาแบบ hardcore เลยนะครับ นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็น กิ่งตอน ดอลฟินนะครับอันนี้เป็น บี ที เอ็ม หก นะครับเป็นญี่ปุ่น นะครับ ก็วางไว้กลางแดดอย่างนี้เลยอันนี้เป็น Excel นะครับ นะ สายพันธุ์ Excel ตัวนี้เป็นโคนาเดียนะครับเพราะว่าเพิ่งชำได้ประมาณสัก สองถึงสาม วันนะครับ อันนี้เป็นอินคาโกนะครับ นะก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับส่วนตัวนี้เป็นไวอิสราเอลนะครับกำลังแทงยอดสวยเลย นะครับผม นะที่อยู่ในเข่งนะครับ อันนี้จะเป็น เอ็ม อาร์ นะครับต่อยอดนะครับ อันนี้จะเป็น เอ็ม อาร์ กิ่งตอนนะครับ นะ ก็จะ ประมาณนี้นะครับการปลูกมะเดื่อฝรั่งในเข่ง นะครับตามสไตล์ของสวนบ้านน้อยคน สมาชิกท่านอื่น ปลูกแบบไหน คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ นะครับผม